ทุกคนเราอยู่ที่กองต้าแต่ยังไม่มีอะไรนะกองต้าเขาจะมีเสาร์อาทิตย์ก็เลยดูปกติคนจะเยอะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ร้านจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะตลาดกองต้าเรากำลังหาร้านโอบังเกาหลีเผ็ด อยู่ตรงไหนอะไปไปไปศาลหลักเมืองก่อนไหมไป ไปศาลหลักเมืองเขาบอกสามร้อยเมตรเองโอบังเกาหลีเผ็ดอะไก่ย่างเกาหลีเผ็ด ไปศาลหลักเมืองก่อนไปไหว้พระนิรโรคันตรายนะคะทุกคน นี่เราปั่นมานะเห็นไหมทรหดไหมปั่นมาจากรีสอร์ทที่ลำปางเก้า สองกิโล เรากลัวยางแบนจังเลยอยากจักรยานอ่ะถ้ายางแบนนี่ต้องหาร้านซ่อมยากมากอันนี้วัดบุญญาวาสวิหารทุกคน นะฮะกลัวยางแบน แต่คงไม่แบนนะขอให้โชคดี ตลาดสดเทศบาล ลำปางอยู่ข้างหน้าฮะ นี่วัดบุญญาวาสสวยเออวัดบุญญาวาสสวยมาก นะฮะสวยมากเจ้าเมือง นะฮะ เป็นเจ้าเมืองลำปางสมัยก่อนนะฮะ เป็นเจ้าเมืองลำปาง นี่ไงตลาดสดขวามือเห็นยัง เนี่ยสีน้ำตาลแดงๆว้ายนี่ไงศาลหลักเมืองเห็นแล้วทุกคนจากอยู่ข้างหน้าเราแล้วซ้ายมือนี่คือ อ๋อที่ประดิษฐานพระพุทธนิรโรคันตรายจตุรทิศนี่ไงหนึ่งในโลกหนึ่งในเดียวหนึ่งในสี่ แล้วก็มีพระพุทธ พระบรมราชานุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่ห้าด้วยทุกคนจ๋า นี่คือลำปางมิวเซียมอยู่ติดกับวัดบุญญาวาสเลยทุกคนเดี๋ยวเราเข้าทางหน้านะเขาจะมีรถม้าด้วยนะปกติรถม้าจะมาเรียงรายแต่เมื่อกี้รถม้าไปวัดศรีบุญเรืองหมดแล้วไงต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนจ๋าแล้วก็มีศาลาหลวงพ่อเกษมเขมิโกนั่นศาลหลักเมืองที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอันนี้สนทะเลค่ะทุกคน เราเข้าทางไหนดีอะ สามร้อยเมตรฮะ โอบัง ไก่เผ็ดย่างเกาไก่เผ็ดเกาหลีนะฮะไก่เผ็ดอะไรของเขาน่ะเรานึกว่าเป็นพิซซ่าอะไรมูพูดมั่วไปหมดเลยทุกคนเป็นไก่เกาหลีนะฮะประมาณนี้เอาเป็นว่าเรากลับรถแล้วก็เลี้ยวเข้าให้ทุกคนชมเห็นเอ่อ ศาลหลักเมืองเนาะอืมไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ฮักโฮเทลเมื่อกี้ไงทุกคนเราผ่านมาแล้ว ในคลิปที่แล้วนะอีกช่องหนึ่งทุกคนเพราะอย่างที่บอกว่าเรามีสองช่องถ่ายไปถ่ายมาก็จะงงเองค่ะ งงตรงที่ว่ากดอัดบ้างผิดบ้าง อันหมาทุกคนหมามาแล้วนี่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 หมาเดี๋ยวทีดูทีนี่นี่เร็วเร็วเรารีบตามเขานี่ฮะเมื่อกี้นักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นที่วัดศรีบุญเรืองไงฮะเห็นไหมเราออกมาก่อน สวยมากนะครับ นะครับ นี่ศาลหลักเมืองทุกคน